นาทีช่วงหน้ามีเรื่องผัวเก่าและผัวปัจจุบันอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ดันมาเจอกัน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยทำไมมันไหม้อย่างนั้นน่ะ
คือผัวเก่าหึงโหดหึงโหดทั้งเมียทั้งผัวคนปัจจุบันของเมียอีกทำไงจุดไฟเผาบ้านเลยฮะแล้วแม่ยายก็โดนไปด้วยฮะ
อะไรยืดได้เอาเราดึงผ้าได้บอย
บริษัทสยามอุตสาหกรรมยิปซัมสระบุรีจำกัดประกาศผู้ชนะโครงการประกวดแบบภายในบ้านสบายสไตล์ยิปซัมตราช้างเพื่อมอบความรู้และเสริมสร้างประสบการณ์การทำงานให้แก่นักศึกษาในอนาคตผ่านการออกแบบบ้านที่อยู่อาศัยภายใต้แนวคิดอยู่สบายปลอดภัยและยั่งยืน
ทางบริษัทเราเนี่ยมุ่งหวังนะครับต้องการจะเพาะเมล็ดพันธุ์ให้กับนักศึกษานะครับได้ต่อยอดความคิดในการออกแบบที่ใช้ในการก่อสร้างที่อยู่อาศัยและอาคารในแนวคิดที่ว่าอยู่สบายปลอดภัยและยั่งยืน มั่นใจว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักศึกษาต่อไปในอนาคตได้นะครับ